อี พี นี้ที่ต่อจากหุบป่าตาด ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านชายเขาแล้วนะคะ สำหรับที่นี่ก็ มีร้านอาหาร ส้มตำลาบหมูน้ำขายอีกด้วยนะคะ แล้วก็มีที่นั่งให้ทานอาหารเป็นซุ้มแบบกระท่อมให้ได้นั่งพักผ่อนคลายนะคะ ส่วน ฝั่งโน้นก็จะเป็นต้นตาลคู่ มีที่ไว้ให้เราถ่ายรูป แล้วก็ยังจะมี การจัดทำระเบียงชมวิวยกสูงให้เราขึ้นไปชมวิวถ่ายรูปเช็คอินได้ด้วย บ้านชายเขาไม่ไกลจากหุบป่าตาดนะคะ ห่างกันเพียงแค่สองกิโลเท่านั้นเองนะคะ มีถนนทอดยาวระหว่างทางเต็มไปด้วยไร่ข้าวโพดแล้วก็ต้นมะยงชิดนะคะ มีวิวภูเขาสีเขียวมองดูแล้วก็สบายตา สดชื่นปอดมากค่ะ แต่ว่าแนะนำให้มาช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นจะดีมากนะคะ บรรยากาศก็ตอนนี้ก็ถือว่าอากาศดีนะคะ วันนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นวิวระหว่างทาง ที่เรากลับออกมา เพราะว่าเราจะไปต่อที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านกาแฟแล้วก็มีที่ให้เรา ตั้งแคมป์กางเต็นท์ได้ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นที่ที่ วิวสวยวิวร้อยล้านกันเลย สำหรับการมาเที่ยวจังหวัดอุทัยวันนี้นะคะ ก็ สุดยอดแล้วก็ มันดีนะคะ อากาศก็ไม่ค่อยร้อน อากาศเป็นใจมาก แล้วก็มีวิวให้เราได้ดูรู้สึกผ่อนคลายนะคะ ก็ถือว่าคุ้มกับการที่เราขับรถ มาไกลมากนะคะ มาจากกรุงเทพ พอได้มาเห็นบรรยากาศธรรมชาติก็รู้สึก สดชื่นนะคะ หายเหนื่อยเลย ไปค่ะ ไปต่อกันที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งค่ะ